ภะคะวา สัมมา โท วิชัย สุขโตโลย ลติสัจจ สานังพุทโธภะคะวาติอิติภะคะวตา อิโกปาจา คาโตภะคะวตา อิติโกอากา อิปัสสิโกโอย เนติตาโอย อิสวาคาโต อิโกเอหิปา โอปา ตังเว ติสวาคาโตภะคะวตา เอหิปัสสิโกโอย คาโตภะคะวตา อิโกอากาลิโกเอ ทะโก เอติโก โอปะนะยิโกปาจา โอปะนะยิโกปาจาตะ เอ วินโยเหติสวาคาโต อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอย โยเยติสวาคาโต อากาลิโกเอหิปัส ติตาโพ อิโกอากาลิโกเอหิปัส ติตาโพวินโยเหติสุปฏิ เวียนได้ไปเรื่อยๆนะครับ ยะปฏิปันโนภะคะวะโต จิปฏิปันโนภะคะวะโต กาตาริปุริสยุคานิอา เอสะภะคะวะโต วะกสังโฆ หุนายโยปาหุนายโย ญาเขตังกาสามิสิปฏิปันโน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโน สัก
เฮ้ย
วะโต
เลขมงคลเหลือเลข
สาวกสัง
เหลือ 24 ชุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
กาลนิโย ตาลัง กาสะ
คนเยอะครับวัดบางพลีใหญ่นะครับ
ปฏิปันโน
เรามาเวียนเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีพระคุณเจ้าเวียนเรา
เวียนได้แล้วรอบครับ ไปได้เลยไปดูได้
ไปได้ตลอดให้ครบ3 รอบครับนะมากันได้ตลอดยันนะฮะยัน 2 ทุ่มนะ ยันโบสถ์ปิดนะครับ
ตัวสาวกสังโฆ อายุกี่ขวบแล้ว89อายุไปเวียนกันได้ไป บิงกะลาบาสยุคานิอา สัพพะคะวะโต หุนายโยปาหุนายโย
ไม่เป็นไรครับลูกพี่เวียนแล้ว
กาลนิโยอนุต เตตัง
ผมนำหน้าไปครับวัด
กาสา ติสุปฏิปันโน วกสังโฆ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เมธิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทาง ตาลิปุริสยุคานิอาตาปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต วะกสังโฆอาหุนายโยปา ทากินายโยอัญชลิกา
อันนี้ใต้ลอดโบสถ์นะฮะลอดโบสถ์ของวัดบางพลีใหญ่กลางได้นะครับใครจะมาลอดโบสถ์ได้นะครับ โทษนะครับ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 
สัมปัน สุขะ โลกะ อนุ ปุริ มะสา ติสวะเทวมานุสา พุทโธภะคะวะติอิติปิโส
รีบอ่ะ กลัวลอตเตอรี่หายรีบอ่ะ ครบมั่งแล้วนะครับใครครบแล้วก็ <coughs> ปักธูปนะครับใครยังไม่ครบก็เดินต่อให้ครบนะครับมาได้ตลอดครับมาได้ตลอดสำหรับ วัดบางพลีใหญ่นะครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เข้าฝั่งเข้าฝั่งนู้นเข้าฝั่งนู้น นี่เป็นลูกนิมิตนะลูกเอกลูกเอกอันนี้คือลูกนิมิตลูกเอกนะครับ เราก็จะมาโหยฝั่งหนึ่ง มาช่วยทำบุญ มาช่วยทำบุญนะครับทำบุญนะครับเอาเงินไปสร้างบ้านสุดท้ายนะครับ คุณภาพไม่ค่อยดีนะครับกล้องนี้ ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เสื้อบุญครับเสื้อบุญครับร่วมบุญก็ได้นะครับ
เกตครับ เกตครับ แม่ชีเขาขอเบอร์โทร เสื้อ เบอร์โทรหมายถึงโทรไปถึงโทรจะโทรหาอะไรฮะ อ๋อจะไปบอกญาติ บอกญาติเราต้องถ่ายสลิปไปฮะ
หมายถึงว่าบอกญาติยังไง เข้าไปในเพจครับบอกญาติเข้าไปในเพจเลย
เข้าไปในเพจต้องเข้าไปในเพจ
เพจเข้าไปในเพจเลยครับสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายหันหลังให้เขาเขียนเลย
สัญญาไม่ทอดทิ้ง ได้
พ่อนาริศนั่นแหละ
ข้างหลัง
นั่นแหละเข้าไปในเพจนี้เลยครับเข้าไปทักในเพจได้เลยครับ
โอเคมา ที่เนี่ยแถวเนี้ย อยู่เนี่ยอยู่
ช่องเก่านะครับช่องเก่าถ้าใหม่เนี่ยมันไม่สามารถจะขึ้นไลฟ์ได้อันนี้ช่องเก่าครับแต่ผมไม่ค่อยไลฟ์ไว้สุดท้ายเลย นะครับเป็นช่องไว้สุดท้ายเลย <laughs> โดนครับลอตเตอรี่ไงครับ นะครับจอแป๊บเดียวนะแป๊บจ่ายแค่ถ่ายเป็นเห็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าก็ไม่มีอะไรเพราะไลฟ์เปลี่ยนนายก็ไลฟ์ลูกพี่อยู่แล้วนะไม่เดี๋ยววันที่13ก็โอเค ไลฟ์ช่องลูกพี่อยู่แล้วไม่เป็นไร เรียบร้อยพี่ท็อปครบแล้วนะครับนะ
ร่วมทำบุญได้นะคะ
ติดตามทุกช่องทางขอบคุณครับกี่วันโดน3 วันครับ
ร่วมทำบุญ 300 บาทได้เสื้อหนึ่งตัวนะคะ
วันนี้วันที่10ป่ะล่ะ13อ่ะ13ปิวกี่ช่องปิวไป2ช่องครับ
สวยมากนะแม่ดูเสื้อสวยสวย พี่ท็อปไปไหนอ่ะ
นู่นนะปักธูปปักเทียนอยู่
แม่รออะไรเสร็จ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินมาจ้ะ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปแซวแม่
โอ้ขอบคุณครับ อะไร รีบตัดสินใจนะ คุณไม่เอาผมบานเลยนะ
แล้วแต่
เดี๋ยวจะเอาให้ดู
แล้วแต่
แล้วแต่นะแล้วแต่คุณนะ ผมบอกคุณไปแล้วนะ
นี่ไปนอนกับเพื่อนวะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูเฉยๆครับไปดูเฉยๆเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาไอ้นี่
เดี๋ยวไปดูเฉยๆเพราะว่าเขาต้องทำกายภาพบำบัดแล้วก็
เนาะมันยุ่งๆเขาเนาะ
ใช่เขาทำตลอด4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วแต่ เพราะว่าเราเขาไม่ได้ผ่าฉีดสเต็มเซลล์แล้วก็ทำกายภาพบำบัด
เหมือนคนแหละต้องคอยดูแบบว่าทำให้ถึงที่สุดก่อนนะเนาะ
ได้ใช่ใช่
ถ้าไปผ่ามันก็แบบจะเร็วไปเนาะ
ใช่ เขาบอกเอ็กซเรย์มาแล้วเขาดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง น่าจะเป็นที่เส้นประสาทอักเสบเฉียบพลัน
มันวิ่งไปเนาะ
แต่หมอที่นู่นเขาบอกแล้ว ว่าโอกาสเดินไม่ได้มี
อ้าวเหรอ
โอกาสเดินไม่ได้มีหมอที่นู่นนะที่เขาบอกว่าที่ ศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์เขาพูดเหมือนกันเลยว่า เดี๋ยวอีกหน่อยเขาอาจจะเดินไม่ได้
อ้าวเหรอ
เพราะว่า ขาเขามันเริ่มไม่ดีแล้วหมาเขาอายุเยอะ
มันเป็นที่อะไรอะกล้ามเนื้อ
เส้นประสาทเพราะว่าเขาถูกรถชนอาจจะเป็นที่เส้นประสาทเขา
อ๋อมันหลายหลายช่วงเนาะ
ใช่เหมือนเขาวิ่งอ่ะเขาวิ่งเพื่อให้มีคนมารักษาเขา เขาก็อยู่ไปเขาก็อาจจะเดินไม่ได้เหมือนเดิม
ถ้าไม่เจอเราเขาก็อย่างนั้นแหละ
ใช่แต่ตอนนี้
เพราะว่ามันสะสมมาแล้วไง
ใช่แต่ที่คร่าวๆค่ารักษาเอาเรื่องอยู่เป็นแสนละ
แม่จ้องอยู่
โยโยบอกใจเย็นใจเย็นพี่ท็อปยังเอาอยู่พี่ท็อปยังเอาอยู่ นะครับนี่แวนกลับเป็นนายเต็มจอเลยเต็มจอเลยอยู่หน้าเต็มจอเลยนี่ครับ อยู่หน้าอยู่หน้านี่ครับครับนี่แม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 ่นะ FC
แฟนคลับ FC เปลี่ยนนาย
เป็นนาย ชอบเป็นนาย แม่จะพาไปให้อ๋อพี่ท็อปพาไปโย
ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะเนี่ยยังชอบ
ลูกพี่ญี่ปุ่น
แต่ชอบเปลี่ยนนายมาก
พูด ชอบเป็นนายเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นแล้วขยันพูดด้วย
ชอบเปลี่ยนนาย
แซวแซวแซว
ขยันพูดด้วยขยันพูดอ่ะ น้องอยู่นาน่ารักน่ารักนี่เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกกลับกันนะเรียก หมาอะไรนะที่เขาพูดกับพี่ท็อปเขา
ชอบอยากดูลุงท็อปหมา
ลุงท็อปหมากลับคำหมาลุงท็อป อยากดู นี่ผิวนาอยู่นะน่ารักน่ารัก น้องอยู่นะลูกของพี่หนูนาลูกสาว
นี่แม่
อันนี้แม่อันนี้แม่มัมมัมมัมนี่
มัมมัมมัม คนดูเยอะ
อันนี้ช่องลุงท็อปอันนี้ช่องลุงท็อป อันนี้ช่องลุงท็อปลุงท็อปครับ
สนิทกับลุงท็อปครับ
สนิทกับลุง <laughs> สนิทกับลุงท็อปลุงไทยลุงสนิทลุงท็อป
สนิทกับลุง ไทยด้วย
สนิท สนิททุกคนสนิททุก
สนิทกับพี่มู่หลาน
เพื่อนพี่มูหลาน
รู้จักไหมคะ
รู้จักไหมครับเอาไปถือเลย <laughs> ภาคเก่งนี้เอาไปถือเลย เป็นพิธีกรเลย
ต้องจำอยู่หน้านะ
นะจำอยู่หน้านะจำอยู่หน้านะอยู่หน้านะจำอยู่หน้านะ
เชิญชวนคนมาเที่ยว
นี่อยู่หน้าหลานสาวอีกคนครับของพี่ท็อป มีทั้งสามกล้อง
ถามก้น
อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้ของผมเอง <laughs> อยู่นะ ไปยืนนู่นไปยืนนู่นไปยืนขายเสื้อไปยืนขายเสื้อ ไปยืนเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย แล้วซื้อแล้ว
ค่ะ
ซื้อเสื้อขาด ซื้อ5 ตัวเลย อ๋อ5 ตัว 2,000 ไปไหนอะไปไหนอะ โฆษณาลุงท็อปหน่อยเร็วๆ คือ อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า
หน้า
<laughs> สาวญี่ปุ่นนะสาวญี่ปุ่นโตเป็นสาวนะครับลูกนะสาวญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่น15แล้ว15แล้ว ขยันพูดด้วยขยันพูดด้วย
เสื้อตัวเท่าไหร่ตัวละ3
เดี๋ยวค่อยๆป้อนแต่ค่อยๆป้อนเดี๋ยวเอ็มเมมโมรี่พังค่อยๆป้อนค่อยๆป้อน
เสื้อตัวละ300ใช่ไหม
ทำบุญ300ได้เสื้อหนึ่งตัวรับ
ทำบุญ 300
นะบอกแล้วว่า
ได้เสื้อหนึ่งตัว
ได้เสื้อหนึ่งตัว
เสื้อน่ารักมากเลยพร้อมแจกลายเซ็นด้วยค่ะ
เสื้อ น่ารัก
นี่น่ารักเลย
ต้อง
ต้องซื้ออันนี้เติมเองอันนี้เติมเอง
ก็มี
อยู่หน้าก็มี
พ
ด้วยกัน
ร้อมมีลายเซ็นด้วยนะคะ
ใส่ด้วยกันนะ
พร้อมมีลายเซ็นด้วย
มีเลข
พร้อมมีลายเซ็นลุงท็อปลุงไทยด้วย
มีเซน
เอาคำง่ายๆดิอย่าคำยาก
ด้วย มีเซนด้วย
มีเซ็นด้วย เซ็นใครลายเซ็นใคร
มีเซนยูน่า
อยู่
ไม่ใช่เซ็นลาย
ไป
เซ็นลุงท็อปกับลุงไทย
นะ
ใช่ ลุงท็อปกับลุงไทย
ลุงท็อปนะอยู่หน้านะหลาน
ชื่ออะไรนะจะเข้าไปดู
ต้องมาญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้ นี่เขาเอาดูของพี่ท็อปดีกว่าในเฟซดีกว่าของพี่ท็อปเพราะเดี๋ยวเราย้อนดูย้อนหลังได้ เข้าไป พี่ท็อปเลยบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เลยบิน
บินบรรลือฤทธิ์
ไอ้มู่
ไหนพี่มู่อยู่ไหนมาโฆษณามู่
อ่ะพี่เป้ไปโชว์ลายเซ็นพี่เป้ไปโชว์แต่ข้างหลังโชว์แต่ข้างหลัง
มา เร็ว อันนี้สาวญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่นนี่สาวญี่ปุ่นน้องยูน่านะครับน้องยูน่า กำลังหัดพูดภาษาไทย นะครับพูด คุณแม่เป็นคนไทยคุณแม่เป็นคนไทย
แม่เป็น ไทย
คุณแม่คนไทย
ทำบุญเสื้อตัวละเท่าไหร่คะ
30
30
30ผมบอกแล้วว่าลดราคาเหลือ30นะลดราคาแล้ว
5 นาทีนี้ 5 นาทีนี้เท่านั้น
นะ นี่อันนี้ วีจูบ <laughs> คนนี้
ไม่จูบโชว์
เขาเป็นทอมเปล่าวะ
อันนี้
ปีไม่ได้เอามาเลย
เอาดูความน่ารักน้องๆหน่อยเนี่ย
ทอมไหมเนี่ย
โชว์เสื้อเร็วโชว์เสื้อเร็วโชว์เสื้อเร็ว
โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยเอาต้องไกลหน่อยหนึ่งเพราะสองคนต้องไกลนิดนึง
เอาเสื้ออันนี้
อ่ะ
เอาเบาๆกำลังโปรโมทหลาน
โปรโมทร้านหน่อย จะขายเสื้อร้านจะขายเสื้อ
หลานจะขายเสื้อให้
ตัวละ35 นาทีนี้เท่านั้น
โชว์
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเติม
เดี๋ยวพวกมาจริง
ร้อนมากร้อนมาก
ตอนมาใช่ไหมคะโชว์เร็วโชว์เร็วลูก
ร้อนมากแล้วก็ไม่สวยใหญ่มาก
มา
ต้องหนาวแล้วก็สวยค่ะ
นะครับ
ตัวเท่าไหร่คะตัวเท่าไหร่คะตัวเท่าไหร่300
เต็มจอเลย
300
พี่เป้ train น้องให้เก่งเลยนะให้เก่งเหมือนพี่เป้นะ
อ่ะพี่มูช่วยขายแล้วลูก พี่มูช่วยขายแล้วลูก
มู่ขี้อายอ่ะมู่ขี้อาย
ขอลายเซ็นได้
ขอลายเซ็นลายเซ็นใครลายเซ็นใคร
ลายเซ็นใครหันหลังหันหลังหันหลัง
ดูนะ
ไม่ใช่ลายเซ็นลุงท็อป
ไม่เดินเดินหันหลังขอลายเซ็น
ถามเลย
FC บอกขยันพูดลดราคาซะด้วย
ขอลายเซ็นลุงท็อปลุงไทยด้วยนะคะ
ขออะไรได้เลยให้แจกลายเซ็นลุงท็อปลุงไทย
พูดน่ารักพูดน่ารักดู วันนี้เราจะมาสอนภาษาไทยให้กับน้องยูน่ากันเนี่ยให้น้องยูน่าขยันพูด
อยู่หน้าเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยให้เอาใจช่วยหนู เอาใจช่วยน้องยูน่าหน่อยนะ
ช่วยอะไรคะ
ช่วยเอาใจช่วยเอาใจช่วยเอาใจช่วยให้พูดไทยเก่งๆ เอาใจช่วยเอาใจช่วย นี่นะ
สวยนะ
สวยนะ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
30 บาท
30 บาท
300
300 บาท
ลดราคาแล้ว
น้องน่ารักมากค่ะ
เขาบอกว่าน้องน่ารัก คนดูบอกว่าน้องน่ารักมากค่ะยูน่าน่ารักนะคะโอ้ยจุ๊บคนชมด้วย
อยู่นะอยู่นะ ญี่ปุ่นไม่
คาวาอี้ คาวาอี้
เอาไว้ นี่ครับ
คาวาอี้
พูดไทยชัดค่ะน่ารัก ครับผมกำลังช่วยกันช่วยกันช่วยเป็นกำลังใจ ขยะให้ พูดเก่งๆโกอินเตอร์เลยครับอ๋อน้องครับน้องหลานสาวครับ
30 บาทอีกแล้ว
หลานสาว ขายเสื้อ นี่ อยู่ญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นจะตามไปไหมครับอยู่ญี่ปุ่น นี่ นี่ขายเสื้อครับ
เดินไปโชว์ข้างหลัง
ลุงไทยกับลุงท็อป
นี่
นี่มีลายเซ็นด้วย ใครอยากได้ลายเซ็นนะครับก็ได้เลย
อันนี้ลายเซ็นลุงท็อปอันนี้ลายเซ็นลุงไทย
30 บาทอีกแล้ว ลดราคาตลอด
เดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวอยู่หน้าเซ็นได้อยู่หน้าก็เซ็นได้
อยู่หน้าต้องเซ็นภาษาญี่ปุ่นอังกฤษกับญี่ปุ่นโอเค
ร้อนจะตายแล้วค่ะ
ร้อน ร้อนร้อนร้อน
ต้องมาหาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเดี๋ยวนะมีคอมเมนต์ไหมครับ ร้อนร้อน
30ค่ะ
โชว์เสื้อโชว์เสื้อพรีเซนเตอร์โชว์เสื้อ
30ลดเยอะอยู่นะอยู่หน้าวะ
อันนี้แม่อันนี้แม่เขาอวดแม่เขาอวดแม่อันนี้แม่นะแม่นะอันนี้คุณแม่คุณแม่ไอ้คุณแม่คุณแม่คุณพ่อไม่มามาแต่คุณแม่นะ คุณแม่เป็นคนไทย 100% นี่คุณหนูนา พี่อุ๋ยใจดีพี่อุ๋ยใจดี ให้ตุ๊กตาด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว สนิท <laughs> พี่ my friend my friend <laughs> ไม่ใช่ลุงแล้ว my friend นี่นี่นี่
พูดภาษาญี่ปุ่นหน่อย
นากาอิเด
นากาอิเด
แปลด้วยครับแปลด้วยครับ
นากาอิแปลว่า เรียกภาษาไทยก็สนิทกัน
อ๋อ
เห็นนะเห็นเขานะเห็นเขาตั้งแต่ตัวแค่นี้
เล็กมากเล็กมาก
ทุก นี่
ใจดี
ใจดี
ยาซาชิ
รู้สึกผิดเลย รู้สึกผิดเลย เอาดาราผมไปไหนดาราผมไปไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ๋อดาราผมดาราผม
ขี้เล่นนะเราเนี่ยขี้เล่นนะเราเนี่ย โอเคเสื้อตัวใหญ่เลยโอเค ไปแล้ว
เสื้อใส่ไหมชอบใส่ไหมคะ นี่ มาดูสาวญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะครับนี่พูดภาษาไทยนะ น่ารักค่ะ
แต่ว่าร้อน
มา ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน อ๋อคาวาอี้ครับผมคาวาอี้ แม่จะอวดแม่จะอวดแม่ ตากล้องตามครับตามครับ
บอกกับมาม่ามาม่าก็ใจดี
ก็ใจดีให้
อ๋อตุ๊กตา <laughs> ใจดีอ่ะ
มาม่าใจดีมาก
มาสนิทกัน
สนิทอีกแล้ว สนิทไปทั่วเลย สนิทกันสนิทกันสนิทกันได้แค่นี้อะ น่ารักน่ารักครับ ร้อนร้อนร้อน ใช่น้อง
อันนี้คุณแม่นะคะ
อันนี้คุณแม่อวดแม่นิดนึงอวดแม่ดิ
โกรธ
ชอบโกรธ ชอบโกรธ สนิท
สนิท
สนิทนิดเดียว สนิทกับมาม่าป่ะ
คุณแม่
สวยมาก
สวยมากค่ะ
สวยนะสวยนะลูกนะอย่าเลยสวยนะเอาแค่สวยพอ สวยค่ะแม่สวยแม่สวย
แม่สวย
อันนี้คุณแม่สวยกว่า อยู่เป็นนะ บอกมาม่าสวยกว่านะ
มาเมืองไทยประทับใจอะไรคะช่วยบอก
ประทับใจ
ประทับใจอะไรคะ
ประทับใจ
ประทับใจ
เมืองไทยชอบอะไร
Impress
ชอบเงาะค่ะ
ชอบทานเงาะชอบทานเงาะนะ
ป่าแล้วคะ
ชอบทานเงาะ
ชอบพี่ใบตองพี่ใบเตย
อ๋อน้องใบเตยน้องใบเตยลูกไปไทยมูหลานนะมูหลาน
แต่ว่าร้อนค่ะ
ร้อนร้อนร้อน ร้อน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 
และสถานที่ล่ะคะหนูชอบสถานที่อะไรคะ สถานที่ ชอบที่ไหนคะ
สวนน้ำวันนี้ไงที่อยู่หน้าไปเล่น
ชอบ โรงแรม
โรงแรมโรงแรมชอบโรงแรม
โรงแรมสวย
อืม
โรงแรมอะไรลูก
เป๊ะ
สเปซ เซ็นทรัลพอยต์
โรงแรมสวยแล้วก็
อยู่ทองหล่ออยู่พัทยา
อืม
เย็น
เย็น
กินข้าว
อยากกิน
ใช่อยากกินไอติม
อยากกินไอติมฮะอยากกินไอติมแล้วครับคุณแม่ ร้อนแล้วคุณแม่อยากกินไอติมแล้วร้อน
ไอติมแล้ว
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
งอแงแล้ว
งอแงแล้ว นะครับ
ตรงนั้นกาแฟไม่มี
ไม่มีครับมา ต้องนู่นเลยต้องนู่นเลยครับเซเว่นครับข้างนอก นี่ <laughs> อ่อนเก่ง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 นะครับนี่น้องยูน่านะลูกสาวพี่หนูนาแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรของพี่บิน นะครับ อ่ะ
งวดแล้วซื้ออะไร งวดแล้วซื้ออะไร
อยากเจอเป็นนาย โอ้โหเป็น
เอาไปหน่อยค่ะ
ยังอยู่โรงพยาบาลต้องไปอีกแต่วันนี้เราจะไปเยี่ยม
ซื้อลอตเตอรี่ก่อนจะพาไป
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ แต่ถ้าขายไม่ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้หมดแน่นอน เงาะชอบเงาะ
ซื้อลอตเตอรี่ก่อนจะพาไปหาเปลี่ยนนาย
<laughs> นู่นอยู่นั่น
ซื้อแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
อ๋อซื้อแล้วคุณลูน่าบอกซื้อแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณขอบคุณ
นี่ตอนนี้เปลี่ยนอะไรกำลังทำอย่างนี้อยู่
ขอบคุณที่
นะครับให้เขาดูนะครับ ว่าไง ทำอะไรกลับเอาไหน โอเคโอเค ครับอ๋อจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันครับ